เฮาก็ลำแข่งฝนเลยละครับ นะตั้งนี่ละ นั่นพี่น้องเอ้ยนี่สิมาลิปซิงค์ได้นี่เห็นบ่ จำมาลำ <laughs> แล้วค่อยติดตามพี่น้องพี่น้องป้องปาย FC ที่ ฮักแพงที่ขึ้นหอยคิดถึงน้องมื้อนี้ มาลิปซิงค์พี่น้องมาลิปซิงค์กางามนี่กาตกผง กาตกผงกาตกคนพี่น้องนี่เด้ เนาะที่ตกไว้ ในมือมาเพิ่นเอิ้นว่ามาขาดมา เดี๋ยวใบสารซุ่มให้เบิ่งเด้อพี่น้องเอาซุ่ม เจิด กา งามอยู่พี่น้องงามอยู่ สมกาคนเพิ่นว่าพี่แต่ว่า วานบ่เต็มบันไดเนาะ มือวานใหม่ <laughs> บ่ค่อยเต็มบันไดเที่ยวกลางก็เป็น อันนั้น เดี๋ยวค่อยติดตามชมหมอลำนะพี่น้องเนาะ
โอ้ยละน้อ โอ้ยละฟ้าเอ๋ยฟ้าห้องแน่นสิพาพวกแฟนแฟนมาส่งกาอยู่หน้า วาน วานกะวานพงพง ลงแค่ดินหมอพร้อมกะทากอม แม่นเขียทม สมพองามโอ้ยโอ้ยหนอโอ้ยละโอ้ โอ้ยละนะ หลายสัปดาห์พันเข่าเจ้าก็ใหญ่พอดี ความสีเขียวกะจีงอกงามมาแล้วเนี่ยว่าผลมันแรงบ่ทันลงน้ำบ่ห่องจากเทือ ซุ่มมักพริกมะเขือ เหลือที่ทนเหี่ยวแห้งฝนแรงก็บ่ลงกาตกหงทิมไว้พวมสิใหญ่ละเนาะอ้าวพวมสิยาวในนาคาข้อมือละเด้นี่ เขียวกะจีสิพ่อใส่กกใบสัตว์มือเวอ คือละนอบัดนี้ดีแท้อีหลี ตกกะนอปีใด มีแต่ตกแบบนี้พ่อแม่เพิ่นพาทำจำเออกมานานนมบ้านผงละคนกาฝนตกมาห้ำให้ไว้ไว้กะใคร แน่ กล้าพวมงามสามที่ตาวันไว้พวมสิได้ละใหญ่สูง ลุงเอาสีพี่น้องให้มาเบิ่งน้ำกัน จันทราสิพาสม ก้าผงที่ตกไว้ งามสมใจละนอทานอุปทานได้ออกนอ นี่ละนอคุณพ่อ นี่ละนอคุณแม่แสนดีใจแท้แท้ เล่แล้วกะมวนหลายกะวันผงกะว่าได้ขี้ลายพวมใหญ่ละพวมยาวบ่าวอีสานพาลูกเมียมาเฮ็ดซอยกันละวันนี้ ตกกาผงมีหลายขันพ้นดินเอาคา แก่ บ่จากพ่อ บ่จากแม่ทั้งลูกชายลูกสะใภ้น้องสาวพร้อมพำกัน ผู้หลานชายว่านั้นไทยซอยไทยจัดการสามัคคีสำราญรวมประสานเสร็จสิ้น มาจนถึงวันนี้กาสีเขียวเป็นตา เบิง สวยลังเลิงที่ได้ดำอยู่ดักเด้อพี่น้องโอ้ยปีนี้ จังคอยสมเด้อแฟนแฟนโอ้ยโอ้ยหนอโอ้ยละโอ้โอ้ โอ้ยละนะ